ไอ้กดครับกดอย่าช้า
กดดิ
ใช่หรอกดเลยหรอ
กดดิควาย
นี่รอไอ้เต้ยก็10 นาทีอะนะ
เดี๋ยวมาไปเข้าห้องน้ำก่อน
Match found
<laughs>
แค่นั้นแหละ เฮีย
ไอ้เป็นเรื่องฟีนิกซ์มาเฮียโคตรภาระ
ตาขาว
กูมาละ
เออตาสว่างอะพวกมึงอ่ะ
ฟีนิกซ์แม่งโคตรภาระเลยเฮีย
ไม่ครับไม่
เรื่องตัวเฮียมา
ต้องพูด
เอ้ย
ไม่มีสมองขวาสักองค์ทรงละลาย
ซื้ออะไรบ้างวะ
ต้องซื้อแบบว่าแบบแทงโก้แล้วก็แบบดาบฟาร์มต้นไม้อ่ะซื้อก่อนเลยอะแรกอ่ะ
เอาแทงโก้ให้กูด้วย
เออ ได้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 กูซื้อเองกูซื้อเองกูซื้อเอง
ดาบฟาร์มต้นไม้
ขอยามานายก็ขวดหนึ่ง
เอา
ซาลาลิเกตา
มี
ซาลาลิเกโต
ไอ้เติ้ลหลบไว้ไอ้เติ้ล
เอเอเอ
ปล่อยเฮียเติ้ลตาย
ปล่อยเชี่ยหนึ่งครับไอ้โง่มีต้นหนึ่งครับไอ้ควาย
กูจะตายกูจะตายเฮ้ยทีมโอ้
มีต้นหนึ่งครับไอ้โง่สองตัวเลย
ย
อุ้ย
ครับไอ้โง่
อุ้ย
ไอ้เชี่ยเจ็ดอะมันโดน nerf
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ
เจ็ด nerf เจ็ด nerf
้
ฆ่ามันฆ่ามัน
พี่เจ็ด nerf เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกูมองอะไรอยู่กูมองอะไรอยู่
ที ม
อาสัตว์อะไรมาล้างตากูที
โบ เฮ้ยเฮ้ยตินชนะว่ะเฮ้ย
สวยต้องงี้ดิต้องงี้ดิฮิวฮิวฮิว
ฮิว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 
ฮิวฮิวเอาช่วยย่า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  เดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้ายตรงมาเลยตรงมาเลยมันไม่อยู่ใกล้มึง
ไอทีม
ไอ้ทีเอาเป้าลงมาดี
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเออตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องงี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยตายจริง
เก็บ Sheriff เก็บเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ย
เกินไปเปล่าวะ
ผมว่าถือสไนมึงรู้จักเป้า
เหรอ กูยิงปืนตั้งแต่เด็กอะ
ของไม่ต้องชงไม่ต้องใช้อ่ะถือแค่สไนกระบอกเดียวอ่ะ
ลุกเนี่ยกูยิงปืนตั้งแต่เด็กกูชื่อภูมิพล
แต่กูเป็นสอนรามมาดิ
เล่นโซว่ายังไงให้โง่ขนาดนี้
ดูมิดด้วยดูมิดด้วย
เอ้ยมันบ้าเหรอวะ
ดูมิดด้วย ดูมิดด้วยดูมิดด้วย
อะไรตัวไปตัว
กูมีทำยี่อะไรไม่ต้องดูควาย
ไอพีอาร์โกตุ๋ย
กดเลย
วอเลยเหรอ
ก็มากับ
โง่
เข้าไปเอามันดี
ไอฟินิกซ์ ไอฟินิกซ์ทำไรอ่ะ
เข้าไปเอามันดีเข้าไปเอามันดีเข้าไปเอามันดี
ก็มึงก็เข้าไปเอาดีโบ
เอ้าฟินิกซ์ทำไรมิดไม้ภูมิ
หลังมาไงวะ
เล่นลำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย กูหันแบบ
ดิควาย
โอ้
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยเป็นคนโดนโง่ออฟยิงตายโง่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 
ไอ้เหี้ย ไม่
โง่โง่เป็นคนโดนออฟยิงตายโง่เกินโง่จริงอันเนี้ยเรื่องเนี้ยกูพูดไม่ต้องพูดเล่นนะ
ไม่ มันก็
มึงก็โดนมาเชลยิงตายมึงโง่กูอีกไอ้
โดนออฟยิงตายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เหี้ย
โง่โง่โดนออฟยิงตายโง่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 
ให้โดน มาเชลโง่กูอีกโง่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 
ไม่ไม่ ลอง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 
โง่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 
โง่ไอ้พวกที่โดนออฟยิงตายมันโง่
โต
บอกให้
กูเอาให้ เล่นมิดไม่มี
เข้าไปเลย
ยูบียูบี
กูเอาให้หมดอ่ะ โง่ไอ้เหี้ย
ไปทำงานเลยเติ้ล
ไอ้เติ้ลข้ามมาแล้วเปิดให้กูไอ้เติ้ล
ไปเพียงจะแปด
โอ้
มึงให้กูเห็นอะไร
เอ้ยเลดโลมาก132
เลดเฮ้ยอะไรคือเลดวะโบ
ใช่ปะ
เลดอยู่ window เลดเอ้ยทีเพียงอยากได้ปืนเอ้ยอยู่ซ่องซ้ายอะมีตาป่ะวะมึงอะโอ้
ทำไมเพียงไม่โดนยิงวะโง่โง่ไม่แจ้งวะโง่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 
ไม่ ยิงไอ้เหี้ย
อย่าง
เหี้ย
เฮ้ยงงงงงงง
โทษทีโทษทีโทษละกากูขอโทษละกาไอ้เหี้ยกูผิดเอง
ลาลาลิเกตา
กูผิดเอง
ลิเกโต
ตูสแกนที่อะไรอ่ะ
คิวอะไรอ่ะโดนออฟยิงตายโง่อีกแล้ว
มึงก็เปล่า
โอ้ย
ครับ
ไอ้ภูมิ โอ้
โง่โง่โง่ไอ้ควายมันกูไป101ไอ้โง่ใครมันไปตายโง่โง่ยืนมันยิงโง่โง่อะโบ มันยิงแล้วไอ้ควาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน nerf เหรอ
เอาโง่เปล่า
ไอ้โต้ยิงไหลโอ้อะไรตากูดี
กูปา smoke อยู่มึงโง่เปล่าวะเฮ้ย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 ดี
ไอ้ดีไม่ไหวเด้อโอ้
นี่แต่ละคนเฮ้ย
ปลูกถ่ายลูกตาใหม่แล้วที่ไอ้เฮ้ให้กูดูเหี้ยเลยเนี่ย
งงงงง
เหี้ยเฉยเลยนะไอ้แก
เดี๋ยวมันไม่ได้คอนเทนต์ไง
เนี่ยกู
สนใจ กูวิ่งเข้าไปมงแค่ละ
โอ้มึง
กูไม่เคยมง
ช่วยด้วย
หล่อนที่อะไรครับลุง
เราแพ้วะไอ้สัส
ฟินิกชอบเดินไปตายตรงฮอก่อนไงเฮียมันเลยแพ้
ไม่เฮียกูจบเรื่องนี้เองไอ้สัตว์มึงไปไกลต้นตีนกูโอ้ยเฮียเลสสมาธิดีโฮไม่เจอใครง่อยไปดิ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว ไอ้สัตว์แผ่นแล้ว
ไอเพียงฮิวกูหน่อยเพียง
โอ้
มา
ไม่
โอ้ Jesus โอ้ I need healing โอ้
ไอ้นี่คิวลิงชัวโบ ไปเดินไปไซบีโบ
กูเอาให้ เสียงตีนใครอ่ะกูซูมรอเลย เอ็ด
มี
ออฟกูออฟกู
ใหญ่ได้
ก็ไอ้โง่
กูรู้ว่าอยู่ตรงนี้ควายข้ามมันดิแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเฮ้ยกูดูเหี้ยอะไรอยู่
ไอ้บอม
มือมึงไอ้เหี้ยบอมอ่ะ
เฮ้ย
ที่เก็บออฟอะหน้าเนียงโง่ไงเฮ้ยกูดูเหี้ยอยู่ โอ้กูดูเหี้ยอะไรอยู่
มันทีเผลอไหมน้อง
โอ้กูดูเหี้ยอะไรอยู่
ไม่
เรื่องจริงกูดูเหี้ยอะไรอยู่จริง
ไม่
ไม่อะไร
ไม่
ไม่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 
มูมีมู รอห้องก็เหมือนเราเขามีใจอะสมเพศปะ
รอหลายจังเลย รอนานจังเลยอ่ะ
เออเปอเปอปปู
มึงทำไปทำไมวะ
ไม่
เอ้ยเมื่อไหร่เกมต่อไปเออ
เดี๋ยวกูเล่นไอ้นี่เลย
You're well been my heart
โอ้โห หอนอยู่ได้
ไม่มีตัวที่อะไรแล้วกูหมดแล้ว
แฟดดีแฟดตัวแฟด
ตัวกูหมดแล้วแฟดเหรอได้มึงเอาตัวเมนกูเลยเหรอ
เออตัวเมนอะไรโอเมน
ไม่แฟดนะเอาตัวนี้เลยละกันแฟดอะ
เอาบีดเลย
บีดไม่มีถัดนี้พ่อมึงอะ
ไอ้เชี่ย
กูได้ที่มึงชอบเล่นประจำเลน่าใช่ปะ
มึงรู้ว่าการเล่นมาเราเนี่ยทำให้เราตาบอดได้เลยเพื่อนมีเรื่องเพื่อนร่วมทีมแบบโง่ๆอย่างเงี้ย
ได้ก็กูจะแฟดแต่หน้ามึงไอ้สัตว์มาดิเฮีย
กูไม่สนกูไม่กลัวด้วย
แบบตอนมึงแบบกำลังจะยิงอ่ะกูแบบมีนกมาตัดหน้ามึงแล้วก็แบบโอ้ระเบิดใส่หน้า
ก็แฟดดิก็แฟดดิก็ลองดูก็ลองดู กูไปถึงฟูเซนภูมิ
ควายมึงซุปผัดกะเพราอาหารเมืองไทยไม่ได้หรอกไอ้โง่
ผัดกะเพราอาหารแบบไทยสมเพช
กูอะนักล่าส้มตำเฮียก็เอากูดิ
ก็พอต่อเอ้ย
เอาดิมีเด็กติด RV ด้วยในเนี้ยไอ้ชื่อร่างชื่อคิวเลนเนี่ยสัตว์ไม่ไหวเลย
เฉยเลย
ไอ้แค่นั้นก็ติดไอ้เด็กติด
เอ้าหลุดเกม
โอ้งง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  ทำทรงหลุดเกมขยับได้เฉยกูไม่เข้าใจจริงๆไอ้พวก
ไม่เห็นนกตัวนี้ไหมมันจะเข้าไปในตูดมึงไงไอ้เหี้ย
เอาบางก็มาดิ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 ก็มาก็มาดิอ่ะทำไม่ได้โง่ทำไม่ได้โง่
ไม่แฟดด้วย
ภูมิโยนเกมภูมิโยนเกมโยนเกม
โง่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 
มันต้องเดินมาตรงนี้ 100%
มายามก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 
เดินมาแล้ว
อยู่ไอ้โว้ยควาย อะไร ทำทรงแฟดเปิดร้องเพลง โง่ยิบหาย
เฮียกูเห็นยังไงเลยเฮียไม่งคนโลกอ่ะ
โลกเกินมึงก็ตาย
เฮียคนในสายตายอย่างเร็วให้กูแฝงไงอ่ะไอ้สัตว์โง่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 
อ้างคนในไซต์ตลอด
ไอ้เหี้ยคนในสายยืนแอบ AFK กูก็ชนะแล้วไอ้สัตว์กูเลยนะ
โง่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 
โง่โง่ไงโง่ไงเฮีย
โง่
ไม่รอคนแฝงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ชอบรีบพีไงไม่ไหวเด้อไม่ไหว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  ไม่ไหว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 
โง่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 
ไม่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 เกมมึงเจอตัวแบกกูตั้งแต่บ้านไหนอ่ะ
เอาสัตว์ไหลมาล้างตากูทีเฮ้ยมึงจะวอล์กทำไมมึงก็เดินไปใส่มันดีเฮ้ย
อยู่ดีแม่งกลับเอไปทำไมไม่รู้กูงง
มาแล้วครับเอ้ยตั้งไงหัวเปล่าเอ้ยอย่าให้ผิดหวังดิ เฮ้ย
แฟดลบแฟด
ไอ้เติ้ล
เราทำอะไรเติ้ล
ติดหี
อย่าโลก
อย่าโลกอย่าโลก
สีเขียว
อย่าโลก
เฮียอะไรนะโอ้
ตายไปเลยมึงอ่ะเราเริ่มราวใหม่จบ
เออรีบๆตาย
แล้วมันแฟดจนตัวเองไอ้เหี้ยมันไม่รู้เลยมั้งไอ้สัตว์ ยอมแพ้ยอมแพ้เลย
เฮ้ยไอหัวอีกหัว
เอิ้น
แพ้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 
เอา
เติ้ลเล่นไหลเติ้ลโอ้ยผิดหวังว่าผิดหวังว่า โอ้ผิดหวังว่าผิดหวังว่าโอ้งงงงงงงไอ้020อะไรงงงงงงง
โง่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 
โง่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 
วายไซบีกันไม่ได้เองโง่เกินนี่ วางบอลสองรอบไปเหี้ยไม่ไหวเด้อ
เข้าวับ
หลวมเกิน
เข้าวับมาโง่โง่ไอ้เหี้ยยังเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
ล่าหลวมเกิน
อ่ะเดี๋ยวมึงรอดู site A ให้มันเข้าไอ้เหี้ยกูว่าหลวม site B ไอ้สัตว์สมเพชชิบหาย
ล่าหลวมเกินไอ้เหี้ยกูไปไม่เคยครบ5คนน่ะไอ้เหี้ย
เอามันจะครบได้ไงไอ้ควายก็มึงมาช้า
สองเหลือสาม
มึงมาตอนกันมันเข้า site กันไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงจะมานะไอ้ควายโง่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  อะไร เฮ้ยบอแตกเฮ้ย
หน้าเอเหี้ย
เฮ้ยบอจะแตกเลยเฮ้ยน้องโง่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 เฮ้ย smoke ไง smoke อยู่ไหนเนี่ยโง่โง่โง่
โง่เหี้ยอะไรโง่โง่
smoke ทางปิด short นี่ควายโง่โง่
โง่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 มึงดู shower ไปควาย
ไม่ดูไอ้ควายโง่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 
ไม่ไหวกับแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยทีให้มันสแกนมึง
อะไรอะไร อะไร อะไรเนี่ยนี่ทำพี่อะไรเนี่ยเนี่ยทำพี่อะไรเนี่ย
โง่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 
ช่วย smoke ตรงนี้หน่อยนี่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้
โง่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 
smoke กูใช่ไหมกูจะนัวควันแล้วก็ปัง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 หัวมันแตกหมดอ่ะ
เย็ดนัวควันแล้วปังปังปังหัวมันแตกหมดอ่ะเดี๋ยวกูรอดู
ตรงนี้นะชื่อกูนะ
เดี๋ยวกูรอดูเลย
smoke เลย smoke เลย
เออตรงนั้นตลอดไอ้เหี้ยเร็ว
เออไอทีแฟดไอทีแฟดไอทีแฟด มีใครไหมโฟฟี่ออกมาดู เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเอโล่งครับเรียบร้อยตาย
ซึม
อยู่ร้องไอ้ภูมิอยู่ร้องตัวนี้
ไม่หลอกไอ้เหี้ยแรงนี้มันไม่มีการหลอกล่ออย่างนั้นไอ้สัตว์เข้าไซส์ไหนไซส์นั้นเลยแรงเนี้ย
หรอมันก็ดูถูกแรงกบกันไปเปล่า คนฉลาดฉลาดเขาก็มีไม่ได้โง่เหมือนมึง
นี่
สวย เฮ้ย
ตายสอง
บาสมาบาสมา โอ้โง่
โง่ ใส่ดีใส่ดีใส่ดีอยู่นี่
โอ้ยขาว
อ้าวแล้วกูหวานไปได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่บาสตัวท้ายเปล่า
โยน
โยนเหี้ยอะไรกูฆ่ามันได้ครับไอ้ควาย
เฮ้ยฮิวหน่อยเฮ้ยทำตัวพี่ไป ฮิวหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้ซื้อฮิวครับไม่ได้เป็นต้องซื้อฮิวครับ
หนึ่งนัดพอ
กู
บอด
หนึ่งนัดพอ
ไม่สนใจทีไม่ต้องเก็บมันเสียงตีพี่ก็ไปใส่มันดิ
โอ้งงงงงงง
งดอกนี่เหี้ย
งงงงงง
โง่จริงโง่จริงโง่จริงอันเนี้ย
งง
เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเพียง
ไม่
ขอร้องแม้แล้วกูจะติดตุดมึง โง่
ฆ่ามันดี
โง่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  โง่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 
โง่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 
โง่โง่โง่
โง่โง่อยู่ร้องอยู่ร้องอยู่ร้องเพื่อนโง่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 
หมาแล้วกูมาเห็นแล้วกูเช็คแล้ว
ดิ้งดิ้งดิ้งโคตรเจ็บไอ้ควายมันเจ็บเลยไอ้เหี้ย ไอ้เติ้ลลองเลือดเหลือ10สวยไอ้เติ้ล
มันเจ็บหมดแล้วควาย
เติ้ลไปฆ่ามันเติ้ลเติ้ลขวาขวาฆ่ามันเติ้ลขวา
เติ้ลเติ้ลอีกตัวนึงเจ็บ
ต้องงี้ดิต้องงี้ดิต้องงี้ดิ
ไอ้เหี้ยบารมีเพื่อนบารมีเพื่อน
เออบารมีเพื่อนบารมีเพื่อนไอ้คนฆ่าเจ็ดอะบารมีเพื่อนให้กูยิงมันโคตรเจ็บ
บารมีเพื่อนบารมีเพื่อน
บาร มีเพื่อนบารมีเพื่อนบารมีเพื่อนบารมีเพื่อน
เรามีเพื่อน
โอ้ยเฮียแต่ละคน
สมพี่
ตึงไปเป้าหวาตึงไป
เขาเอาแม่งอีกรอบแม่ภู
โง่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 
งงงงง
จริงเอา
งงงงงง
ตึงไปเป้าหวา
โอ้ยเฮียเศษโง่โง่ไอ้ควายยิงซากไอ้เฮีย
โอเค
เรื่องจริงไงควายใครก็ยิงได้เฮียกูให้ผู้เล่นใหม่มายิงได้เลยเฮีย
เมื่อกี้กระสุนลั่นช้าโทษทีโทษที
โอ้ลั่นช้า
สมเพศ
ไม่ได้อ้างไม่ได้อ้างกระสุน
อ้าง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 
อ้างคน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 อ้าง
ควาย
โง่
อ้าง
เดี๋ยว
โง่
ก็มึงรีบไปตายดิกูจะไปชู
นั่นแหละสวย
อย่าไปบอก
มันบอกว่าอยากได้คนตาย
โง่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 
ไม่เห็นชุบกูเลยวะสัตว์ควายไม่ไหวเลย
โง่โง่โง่
อย่าเพิ่งบอก
ก็มึงบอกให้แบบว่ามึงรีบๆไปตายกันจะได้ชุบกูก็จะชุบก็ให้มันไปชุบไงถ้ามึงทำตัวมันเบ็ดกูไม่ยอมชุบไอ้ควาย
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยคนโง่ไอ้เต้นอย่าเพิ่งบอกใช่เป็นนิโก้มาหัวแตก
มึงบอกอะไรมึงบอกว่าก่อนจะเริ่มเกมบอกว่าอะไร มึงรีบๆไปตายกันดิกูจะได้ชุบแล้วมึงชุบไหม
เฮ้ย
ออกไปเจอเลย
เจ็ดดิฟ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 
เฮ้ย
ควายแล้วเหลือเจ็ด
ดู
เก่ง
ไอ้เฮีย
เอลโบดันแล้วควาย
ร้องดันในควายสมเพศ10 50เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
เอลโบขวาขวา
ไม่ใช่ลอง
ข้างหลังมึงซีทีซีหลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สมเพศเวทนาว่ะ
ไอ้เหี้ยผัดกะเพราไม่ทำ
ไอ้เติ้ลไม่ยอมชุบกูเหี้ยสมเพศเวทนา
เหี้ยผัดกะเพราไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้ไม่ทำพี่อะไรกูท็อปแปลกโทษที
ยิงไก่ไอ้เหี้ยสมเพศ
ยิงไก่เฉยไอ้เหี้ยไก่ไอ้มึงไอ้ส่วนมึงโดนไก่ยิงไอ้สัส
อ่ะกูซับไป5สมเพศที่ผ่าน
โอ้สมเพศสมเพศสมเพศห่าสมเพศ
ถ้าสกอร์รวมกันกูได้16อ่ะไอ้เหี้ยมึงได้แค่14อ่ะสมเพศว่ะสมเพศว่ะ
ควายควาย
ควายควายโง่โง่โง่
โง่โง่ตัวที่มึงยิงก็คือยิงซากไอ้ควาย
ร้องยิงซากกูยิง150ตัวครับไอ้ควายโง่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 
หลอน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  เหี้ยดีฟิวโง่โง่ไอ้สัส
โอ้ยควายไม่มึงไม่โคบกูอ่ะ
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลอกเพื่อนไปตาย
มันควรจะ defuse ตั้งนานแล้วครับมันไม่ทันอยู่แล้วครับ
แล้วมึงไม่ลงมา defuse เองล่ะ
ไอ้ควายกูหาตำแหน่งอยู่ครับมึงไม่ไหวเด้อไม่ไหวเด้อไม่ไหวเด้อ
กูก็มาแล้วไงน้อง
โง่โง่
ตั้งแต่เดินไปชุบคนแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหว
ไอ้ก็มาร้านลาวก็ชุบกูก็จบแล้วไหมล่ะ
วะเหี้ยชุบไก่ก็มาทำแพ้ไอ้สัส
โอ้กูคายต้องสองตัวไอ้เหี้ยตาบอด
หล่อเท่รอบจริงอ่ะ
โอ้ยข่าวจั๊ว โง่
เอา
ควายแล้วทำไมไม่วางอะโบ
เอาตายเลย
โอ้ กูบอกเลยให้ไอ้หัวแฟดกูยังไงก็เมื่อกี้ได้สองตัวชัวร์
กาก
มึงอากาก
มึงซื้อแฟดไม่ได้ไงมึงไม่เข้าใจคำว่าหันหลังลบแฟดหรอไอ้โง่
กูเชื่อใจก็มึงบอกให้เชื่อใจเพื่อนไงก็มึงบอกให้เชื่อใจเพื่อนไง
มึงเชื่อใจเพื่อนเนี่ย
เอ้า
มันโดนแฟดแต่มันดิ้งไปแล้วครับไอ้เหี้ย
ก็มึงบอกให้เชื่อใจเพื่อนไงกูก็เชื่อใจมึงไงในการแฟดอะแต่มึงแฟดโง่ขนาดนี้ก็เลิกเล่นนะสกายอะ
มึงก็ไปมึง เข้าพุ่งเข้าไปสโมกดิ
เอาสไปมาดิ
มึงเข้า site ไปเลยเดี๋ยวกูแฟงไอ้พวกโง่
สไปวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยถ้าเราไม่เข้าจริงๆเราค่อย rotate เข้ามาเก็บแล้วก็เดินกลับบ้านเดินไปได้
ไม่
แล้วให้กูวอไหนอะ
เรื่องของมึงไอ้สัส
ตอนนี้เหรอ
เออไอ้ควาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทีโดดไปทำพี่อะไร ไอ้สัตว์นี่โดนกัดแล้วยิงมันมันโดนกัดแล้วโง่
ไอ้เหี้ยทีเดียวไม่ได้เหี้ยอะไร
โง่เหี้ยไอ้ทีแม่งมันโดดอะไอ้เหี้ยดอนตอกเล้าดอนตอกเล้าแอมหมามังโกแมน
ไอ้เหี้ยมันเล่นลูกสองเลยเฮ้ยลบลบ เรียบร้อย
แม่ทำอะไร
ทำใจลูกโง่เกิน
<laughs> มึงเกินไปเปล่า